โฮโฮโฮสวัสดีเด็กๆทุกคนด้วยนะ อยู่กับลุงซานต้า SHOWER โอ้ย อะไรก็ไม่รู้ทำไมต้องทำเสียงกันด้วย ก็สวัสดีนะครับผม SHOWER เองนะครับ คนดีคนเดิมของทุกคนนั่นเองนะครับเนาะ ใครที่ยังไม่ได้อาบน้ำนะผมอย่าลืมนะผมไปอาบน้ำกันด้วยนะครับ จะได้สบายเนื้อสบายตัวเนาะ ก็เนื่องด้วยวันนี้เป็นวันคริสต์มาสนะผมก็จะมาขออวยพรให้ละกันสำหรับทุกคนหรือใครก็แล้วแต่ที่ผ่านทางมาเจอคลิปนี้นะครับ ก็สุขสันต์วันคริสต์มาสนะครับผมขอให้พวกคุณทุกคนเนี่ยมีความสุขกันมากๆเลยนะครับ มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตไม่เป็นโรคภัยไข้เจ็บนะครับผมสำหรับน้องๆหนูๆคนไหนที่บังเอิญเข้ามารับชมคลิปนี้นะผมก็มีความสุขกันมากๆเลยนะเด็กๆ ขอให้ได้ของขวัญได้กินของอร่อยกันแบบเบิ่มๆเลยนะครับผมส่วนใครที่อยู่ในวัยเรียนกำลังสอบเข้าม.ต้นม.ปลาย หรือว่าสอบเข้ามหาลัยอยู่นะครับผมก็สู้ๆนะครับเป็นกำลังใจให้นะ มันอาจจะยากไปสักหน่อยแต่พวกคุณจะผ่านกันไปได้แน่นอนนะครับผมมั่นใจนะ แต่ก็อย่าลืมหาเวลาว่างให้กับตัวเองด้วยนะครับผมอย่าหักโหมกันมากเกินไปนะ แล้วก็ใครที่กำลังอยู่ในวัยทำงานหรือว่ากำลังหางานอยู่นะครับผมก็ขอให้พวกคุณโชคดีนะครับสำเร็จในหน้าที่การงานเนาะมีเพื่อนร่วมงานที่ดีแล้วก็ไม่ปวดหลังกันด้วยนะครับพักผ่อนกันให้เต็มที่เลยนะครับผมทุกคนในช่วงท้ายของปีนี้ สุดท้ายนี้นะครับผมก็สำหรับใครที่ผิดพลาด หรือทำเป้าหมายที่ตัวเองอยากจะทำเนี่ยไม่สำเร็จนะครับผมก็ไม่เป็นไรนะครับผมเข้าใจพวกคุณนะ ปีนี้เราพลาดนะผมแต่ว่าเราก็ยังพยายามต่อในปีหน้าได้นะครับผมพวกคุณเก่งกันมากๆแล้วนะครับผมอย่าโทษตัวเองเลยนะครับภูมิใจตัวเองให้มากๆนะครับผมอย่างน้อยเราก็ผ่านปีนี้กันมาได้เนาะก็สำหรับคำอวยพรก็ประมาณนี้ละกันนะผมทุกคนส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรต่อก็รอติดตามกันได้นะครับสำหรับตอนนี้เฉลิมฉลองกันให้สนุกนะครับผมทุกคน บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าครับผม